ที่สุดของที่สุดแม่หญิงลีเข้าหอคืนแรกคุ้มค่าการรอคอย แย้มแพลนมีทายาทปีหน้า ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แม่หญิงลีเปิดใจหลังแต่งงานเจ้าหลวงตูนรีวิวหลังเข้าหอคืนแรกดีที่สุดของที่สุด คุ้มค่าการรอคอย แย้มแพนมีทายาทปีหน้า หลังเน็ตไอดอลชื่อดังแม่หญิงลี หรือพระมหาเทวีเจ้าได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มเจ้าหลวงตูน ก็ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่หยุด เพราะคำตอบที่เจ้าตัวออกมารีวิวการเข้าหอคืนแรก และมีแพลนจะแต่งงานอีกรอบ หาเจ้าหลวงคนใหม่รอไว้แล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่หญิงลีก็ได้ออกมาเปิดใจงานแต่งงานที่ผ่านมานั้นราบรื่นมีความสุขดีมาก บรรยากาศในงานเป็นไปได้ด้วยดี จากที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่แล้ว คุณสามีดีเป็นที่สุดของที่สุด คุ้มค่ากับการรอคอย แม่หญิงลียังเผยถึงคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้ในวันแต่งงานที่ด้วยว่า สิ่งอะไรที่เป็นสิ่งหนักหนาสาหัสก็จะคอยซัพพอร์ตดูแลกันไป รักษาน้ำใจดูแลอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป เหมือนที่เขาคอยดูแลเรา ด้านเจ้าหลวงตูนก็บอกว่า สัญญาว่าจะดูแลเขาจนแก่เฒ่า ส่วนประเด็นเรื่องคืนแรกก็หนีไปนอนกับแม่นั้น แม่หญิงลีก็หัวเราะและตอบว่า มันก็ต้องมีบ้าง วันนั้นเขาก็ฉลองกับเพื่อนถึงตีสี่ เราก็เลยไปนอนกับแม่ก่อน ตอนนี้อวยยศให้เป็นเจ้าหลวงของเมืองทิพย์แล้ว จากนี้ก็มีแผนจะไปฮันนีมูนรวมกับทริปปีใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้แม่หญิงลีก็ได้เผยถึงเรื่องมีทายาทว่า เราเองก็อยากมีทายาทอยู่แล้ว ถามว่าปีหน้าจะมีรับเด็กมาเลี้ยงไหม มีแน่นอนจ้า เพราะตัวเราก็อยากมีคนมาดูแลในภายภาคหน้า วางไว้ว่าน่าจะ หนึ่งถึงสอง คน ขอคนที่เขามาดูแลเรา ไม่มาหวังผลประโยชน์อะไรจากเรา สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ